กด accept นะ
สวัสดีครับ
ครับ พวกเรา shimaguni
keiken ครับ
เย
เก้าครั่บ
เย่ครับ
เย้
วันนี้เราจะคุยอะไรครับ วันนี้จะคุยเรื่องอะไรกัน
จริงๆเราก็เพิ่งตัดสินกันได้เมื่อประมาณนาทีที่แล้วนะครับว่าเราจะคุยเรื่อง
จากไอ้เก้าเซต
การทำงานกัน
ไอ้เก้า เซตจอไปประมาณยี่ครึ่งชั่วโมง
คือ คืออีเก้าเลยครับแม่งซื้อขาตั้งกล้องมาครับแล้วมันก็พยายามจะใช้มากเลยนี่แต่เป็นแบบขาตั้งกล้องไก่กาเออที่แบบอเมซอนนะฮะแล้วก็ไอ้ก้าวก็ปรับ
แม่งใช้ไม่ได้ มันตั้งกล้องเซ็นเซอร์
ปรับปรับหัวไม่เป็นนี่มันจะหลุดติดมือแอดเก้ามาแล้วครับผมโอเคครับต่อครับก็ วันนี้นะฮะเราก็จะมาเปิดซีรีส์
อืม การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นมาได้ยังไงมาทำงานได้ยังไงอยากมาญี่ปุ่นทำอะไรต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นคน
อ่า เรื่องเศร้าในชีวิตมันมีอะไรใช่เรื่องดีๆในชีวิตมันมีอะไรบ้างแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าอะไรมันเยอะกว่ากันนะฮะคือเรียกว่าแบบถามแอดเคปุ๊บแอดเคอะไรแย่ๆมาแม่งพูดได้เลยครับไม่ต้องคิด
มีไหมวะ
แอดเคอะไรดีๆวะ
แต่เรื่องดีๆ ต้องคิดต้องคิดหน่อย
อืม คิดหนักคิดหนักแป๊บนึงคิดก่อน
ต้องคิดหนักหน่อยว่ามีหรือเปล่า
ใช้เวลาทันที
ไม่มีก็คงอยู่กันมาไม่ได้จนถึงแบบสี่ปีขนาดเนี้ย
ยกเว้นจะเป็นแบบมาโซคิสครับชอบความเจ็บปวดชอบถูกทำร้ายจิตใจ
ไอ้ก้าวไอ้ก้าวชอบ
ก็จะอยู่กันต่อไป
ก้าวชอบก้าวชอบก้าวชอบ
อ่าเหยียบผมเถอะครับ นายครับเหยียบผมเลยครับอ่า
ไอ้ยขอขิงขอขิงนี่เพิ่งตัดมาใหม่เลย
นี่นี่มันจากที่ไหนนะ
ตัดมาใหม่ กันแสงสีฟ้าจีนครับจีน จีนไป
Jeans
ขึ้นให้ข้างบ น
J I N S Jeans ไปกด
จริงๆเออเพื่อนๆไปตัดได้นะผมมีเอ้ยมีรีวิวใน Facebook แล้วเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่าง
ใช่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 
ในจีนเนี่ยมันเอ่อกรอบแว่นเนี่ยมันจะเป็นกรอบที่เขาทำเองแต่ก็ก็ made in China แหละแต่เหมือนแบบมันจะไม่ใช้กรอบแบบถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะเป็นกรอบแบบกรอบ Ray-Ban กรอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบ
ครับ
เอากรอบมาแล้วเราก็ไปตัดเลนส์ใส่อะไรเงี้ยมันก็จะแพงกว่า แต่จริงก็ราคาแรงแอบแรงแอบแรง
ทีนี้ Jeans
จริง
ทุกอย่าง made in China หมด
นี่โฆษณาโฆ
ตั้งแต่เลนยันขาแว่น
ษณาให้เขาเหมือนได้เหมือนได้เหมือนได้อันนี้เลย
แม่ง อีกแล้วเป็นสปอนเซอร์อีกแล้วทักอึมนิ้วนะฮะ
สปอนเซอร์ไม่มี
อี พี ที่แล้ว
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับนาทีนี้
<laughs> อันนี้ก็มาโฆษณาจินต่อ
อ่าก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้กำลังใจพวกเราก็ขอหนึ่งไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องเราติดตามกันได้ในเอ่อ Facebook ด้วย กดกระดิ่ง
ครับ shimaguni keiken นะฮะ
เพจอยู่ข้างล่างครับฝากติดตามกันด้วย
นี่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 มาญี่ปุ่นเนี่ย จำเป็นต้องรู้ภาษาญี่ปุ่นไหมฮะ
อ๋ออืมอืมอืมเอาก็คือวันนี้หัวข้อเราก็คือก่อนที่เอ่อถ้าเราจะมาญี่ปุ่นเนี่ยภาษาญี่ปุ่นสำคัญไหมใช่ไหม
ใช่ใช่คุณมาสามารถมาได้โดยที่แบบไม่รู้หาเหวอะไรเลยได้ไหมอาริกาโตแค่นั้น พอหรือคุณต้องรู้
ชิบหายชีวิต
แบบ
คือ
ขนาดไหนอ่ะ ฝั่งแอดเครีวิวกันนิดนึง
ผมว่ามันเกี่ยวกับว่าเรามาทำอะไรด้วยแหละถ้าคือถ้าเรามาเรียนเนี่ยคนที่มาเรียนที่เนี่ยส่วนใหญ่คนที่เจอเนี่ยถ้าเขาเรียนปริญญาตรีเนี่ยอาจจะต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นเข้มข้นกว่าคนที่เรียนปริญญาโท คือส่วนใหญ่คนที่มาเรียนปริญญาโทเนี่ยเรียนพวก
อืม
international program เงี้ยมันจะแบบ ภาษาญี่ปุ่นมันจะไม่ไม่แทบไม่ได้ใช้เลยส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษเกือบทั้งหมด แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นเลยในชีวิตประจำวันแม่งก็โคตร suffer
ยกเว้นว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ต้องการมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นไม่ต้องการรู้จักใคร
ใช่ก็คือเหมือนแบบอยากจะมา
เรียกว่าเข้า ร้านอาหารไปจิ้ม
อยากจะมา
สั่งอย่างเดียวเออก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ
เออใช่ ก็มันก็โอเค เหมือนอย่างตอนนี้ผมก็คือผมไม่มีเพื่อนญี่ปุ่นเลยตัดตัดขาด <laughs> อยู่คนเดียว เราเราย้อนไปนิดนึงแล้วกันตอนที่ได้งานเนี่ยคือผมได้งานจากไทยใช่ไหมก่อนได้งานอ่ะก็คือพูดญี่ปุ่นไม่ได้เลยแบบศูนย์ศูนย์เลยเขาส่งไปเรียนที่วาเซดะวาเซดะนี่อยู่ตรงช่องนนทรีนะเรียนอยู่ประมาณไม่ใช่โตเกียวไม่ใช่โตเกียวแต่เขาเขาเป็นเขาเป็น
อืม ไม่ใช่โตเกียวนะครับ อย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดนะเดี๋ยววาเซดะโตเกียวอันนี้วาเซดะช่องนนทรีครับ
chain เขาเป็น chain มาจาก แต่เขาเป็น chain มา
อ๋อเป็นเชน
อาจารย์แต่อาจารย์สอนดีมากเลยโคตรโคตรโคตรแนะนำแบบ
เหมือนโยชิโนยะบ้านเรา
recommend มากโคตรอาจารย์ที่นี่สอนดีมากแต่โคตรแพงแต่โคตรแพงก็คือไปเรียนไปเรียนเสร็จปุ๊บว่าเรียนหนึ่งคอร์สใช่ไหมเขาจะแบ่งเป็น day คอร์สหนึ่งคอร์สหนึ่งคอร์สหนึ่งก็ประมาณ N หนึ่งญี่ปุ่นเนี่ยมันได้จากห้าสี่สามสองหนึ่งเป็นเลเวลนะ เจแอล
ใช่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 
พี ที ตอนนั้นเรียนได้ประมาณ เอ็น ห้า เสร็จปุ๊บก็บินมาเลยเว้ยยังงงๆอยู่เลยคือจริงๆอะผมแนะนำว่าถ้าจะมาทำงานควรจะได้อย่างน้อยสัก เอ็น สาม
เอ็น สามใช่ครับ
คืออยู่ระหว่างเรียนจบ เอ็น สี่ ขึ้น เอ็น สาม เนี่ยผมว่าโอเคเลยกำลังดีเลยควร
น่าจะกำลังพอไปได้แต่จะฟังไม่ค่อยออกเพราะญี่ปุ่นในเทป
การมา ใช่ใช่ เออแต่ไม่เป็นไรฟังไม่ค่อยออกเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาฟังเราที่นี่ก็ได้
กับอีความเป็นจริงนี่คนละเรื่อง ใช่ครับ
เออแต่ว่าอย่างน้อยแบบต้องต้องรู้ศัพท์อะไรเยอะๆหน่อยเพราะมาแบบ
อืม
เชี่ยชีวิตแม่ง suffer มากทำเชี่ยอะไรไม่เป็นเลย <laughs> เรียนก็ไม่รู้เรื่องแบบตอนที่เราทำงานใหม่ๆเราแม่งทำงานไม่ได้เว้ยเราอ่านไม่ออกเอกสารแม่ง แม่งบอกว่าเป็นแบบ
เป็นญี่ปุ่นล้วนครับ
เป็นญี่ปุ่นล้วนแต่แบบบริษัทบอกว่าเป็น global company แต่ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
ไม่ว่าบริษัทไหนที่ก็ตามที่ตราหน้าว่าเป็น global company นะครับผมพนักงานเกินครึ่งนะฮะคุณคิดไม่ได้ระดับหัวหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยไอ้พวกอยู่มานานๆเนี่ย
ใช่ ใช่พูด พูดได้จริง แต่กลุ่มที่เคทำอ่ะมันเป็น foreign ไงมันเป็นแบบทำกับต่างประเทศมันก็จะพอพูดเขาก็จะพอพูดได้บ้างมันก็เออโชคดีหน่อยตอนแรกๆอ่ะแบบสามสี่ห้าเดือนแรกไม่ทำงานเลยเว้ยทำงานไม่เป็นก็นั่งอ่านเขาให้เอกสารอะไรมา
ทำ PowerPoint
เออนั่งอ่านทำ PowerPoint แล้วก็
คือแอดก้าวครับทักไปเกมมันทำอะไรวะกูนั่งอ่านคันจิวะเฮ้ย
เออคือ
เออเออแล้วแล้วเมื่อกี้กูทำอะไรวะทำ
ว่างว่าง
PowerPoint
ว่างถึงขนาดแบบว่าว่างถึงขนาดแบบว่าเอาเอาคันจิอะไปนั่งอ่านที่บริษัทอะแล้วหัวหน้าแม่งก็ไม่ว่าไปหัวหน้าเออก็อ่านไปมึงไม่ได้ทำมึงก็อ่านไปอ่านทั้งวันเลยไม่ได้ทำที่อะไรเลย
เออกูว่ะ แล้วก็กลับบ้านกลับมาก็ตีดอท
ชีวิตมันก็จะวนๆอยู่ประมาณเนี้ยแบบแบบช่วงแรกๆแล้วอ่านเรียนอ่านเรียนอ่านเรียนแต่คือบริษัทเนี้ยมันดีอย่างตอนที่เราทำงานเนี่ยเขาจะเรียกครูข้างนอกเข้ามาสอนเราเลยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสองวันวันละสองชั่วโมง เราสามารถโดดงานไปเรียนได้ปิดงานไปปิดคอมเดินไปเรียนแล้วก็เดินกลับมาค่อยทำงานต่ออะไรเงี้ย
ก็ดีครับใช้เวลาให้มีประโยชน์
เอ อ
แล้วเสาร์อาทิตย์เคก็จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นพิเศษที่ฮิเมจินะฮะ อันนี้เป็นเรื่องราว
เออสมัยสมัยก่อนแบบขยันมากแม่งเสาร์อาทิตย์กูก็เรียนหนังสือใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นแต่ว่าจะบอกเลยว่าถ้าถ้าภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ถ้าจะมาทำงานค่อนข้างลำบาก
ยกเว้นงานของเพื่อนๆจะเป็นงานแบบไม่ต้องใช้ภาษานะฮะ
ถ้าเป็นงานใช้แรงงานก็ก็คงไม่ไม่แต่ก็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 
ไม่จำเป็นต้องหนักมาก เพราะส่วนใหญ่เขาจะหาล่าม
ก็ก็มีบ้าง
เตรียมมาให้เพื่อนๆแล้ว แต่ก็เวลาเขาด่าอะไรอย่างงี้ล่ามไม่อยู่ก็ ไม่รู้ดีกว่า เพราะประเทศนี้เขาจะเป็นแบบแนว passive aggressive นะฮะ เช่นถ้าเพื่อนๆทำผิด เขาก็จะไม่บอกเพื่อนๆตรงๆว่า เฮ้ยยูทำผิดนะ ทำอย่างนี้ไม่ได้ เขาก็จะบอกว่า อืม จริงๆเนี่ยมันมีวิธีที่ดีกว่านี้อีกนะ รู้หรือเปล่า ไม่รู้ก็ผิดนะฮะ แล้ววิธีที่มึงทำอยู่ก็ผิดไง แต่บางทีเราก็จะไม่คิดว่าเขาด่าเราอยู่ ก็จะแบบ อ๋อ เขาคงแนะนำเรามั้งก็ไม่รู้อะครับ แต่ก็ทำแบบเก่าต่อไป เพราะกูไม่รู้ไง ไม่บอกกู ส่วนเพื่อนๆถ้าอยากมาเรียนภาษา
ก็
ไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่เพื่อนๆจะต้องจ่ายตังค์ เพิ่มนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเขาจะส่งเพื่อนๆไปเรียนตั้งแต่แบบสตาร์ท R E U A O เรียนทีละตัว แล้วก็จะสอนให้ช้าที่สุด เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เปย์ให้นานที่สุดเท่าที่จะเปย์ได้
อืม อืม
สองปีครึ่งครับ
คนส่วนใหญ่ที่เขามามันก็จะมีสองวิธีอะเนาะมาทำงานเลยอย่างที่เคมาทำหรือว่ามาเรียนภาษาก่อนแล้วค่อยหางานแบบที่ก้าวมาทำถ้าเรียนภาษาก่อนแล้วค่อยมาหางานเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าคือง่ายกว่าเลย
อืม จะง่ายขึ้น จะง่ายขึ้นเยอะ
ง่ายง่ายง่ายกว่าเยอะเพราะว่าเหมือนคนญี่ปุ่นเขา prefer คนที่พูดได้อยู่แล้วส่วนใหญ่ต้องพูดได้ก่อน
based on Japanese นะครับส่วนไอตัวโรงเรียนฮะ
อืม
มันก็จะช่วยเพื่อนๆพอสมควร เพราะว่ามันไม่อยากเสียหน้าว่าแบบ เฮ้ย เรียนจบมานักเรียนโรงเรียนกูแม่งแบบ ไม่มีใครไปเรียนต่อได้เลยว่ะ ไม่มีใครไปทำงานได้เลยว่ะ ทุกคนแม่งกลับประเทศหมดเลย โอ้โหโรงเรียนกูจะอะไรมา
อืม
มันก็จะเข็นครับ มันก็จะแทบจะกราบเพื่อนๆว่าแบบ มึงช่วยสมัครงานไปเถอะ เดี๋ยวเพื่อนกูทั้งนั้นเลยเนี่ย คนนี้ก็รู้จัก คนนี้ก็รู้จัก กูฝากเขาไปหมดแล้ว มึงแค่ไปสมัครเท่านั้นแหละ แล้วมึงจะออกหรือไม่ออกอะไรก็เรื่องของมึง ให้มันติดชื่อโรงเรียนกูหน่อยนะฮะ
ลองรีวิวชีวิตมึงหน่อย
มาเรียนเหรอ
เออตอนที่มาตั้งแต่แรกทำอะไรบ้าง
ก็คือตัวผมอะเรียนมาตอนมปลายเนาะศิลป์ญี่ปุ่น ก็คือแบบพอมีพื้นนิดนึง จนถึงประมาณ
อืมอืม
เอ็น สามแต่แบบโคตรไม่จริงจัง
จำได้ว่าแมงพูดเก่งมากเลยตอนที่มันเรียนอะแต่ว่าเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นได้
เออใช่ พอมาอยู่เออคันไซปุ๊บเนี่ยชีวิตจันไรทันทีเขาฟังไม่รู้เรื่อง
คันไซมันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเบนเป็นแบบเหมือนภาษาอีสานอะว่าเอาแบบวากาลาไนมันก็จะแบบเป็นวากาลาเฮนอะไรอย่างเงี้ย
คันไซเบงใช่ครับ คันไซเบง กะลาง <laughs> บอกกะละเฮง
วากาลาเฮงอะไร
ชีล่าง
ชิลัง
ครับ
มันก็จะแบบมีมีเสียงที่แบบต่างกันเหมือนภาษาภาษากลางภาษาอีสานบ้านเราแหละครับ
ตอนนี้นะฮะ ใช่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 มาถึงเสร็จครับแอดก็เข้าโรงเรียนอยู่ที่เกียวโตนะฮะ
อืม
เกียวโตมินไซนิฮงโกะกะโค
อืม
ค่าเทอมปีละประมาณ สามแสน รวม everything jingle bell สามแสนบาท
สามแสนเยน ปีหนึ่งหนึ่ง
สามแสนเยนสามแสนเยนขออภัยครับแอดแอดจำผิดครับแสนบาทแสนบาทแสนเยนถูกแล้ว
อันนี้คือเทอมหนึ่งใช่ไหมต่อเทอม
อันนี้คือปีหนึ่งครับสิบสองเดือน
อ๋อปีหนึ่ง
คือจ่ายไปโป๊ะก้อนเดียวแหละแล้ว
ประมาณแสนหนึ่ง
ก็อยู่ไปเลยใช่ แต่ค่าห้อง
อันนี้อันนี้คือค่าเทอมอย่างเดียวไม่รวมไม่รวมค่าห้องไม่รวมหอ
แยก ไม่รวมค่าห้อง ไม่รวมค่าหอ
อ่า
ไม่รวมค่าข้าว ไม่รวมค่า
ไม่รวมไม่รวมคือไม่รวมที่อะไรเลย
everything jingle bell อะไรอะไรเลย ยกเว้นหนังสือเรียนกับชีตที่มาเป็น เอสี่
อ่า
กากๆ แล้วก็ทิ้ง
ตอนเรียนเรียนนานไหมตอนนั้นสอบสอบได้เอ็นอะไร
ยังไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ at N ศูนย์ N ศูนย์
เอ็นสุด
เป็น N ศูนย์ ครับ อยู่อยู่เหนือทุก N แล้ว คือกูสอบปุ๊บ ถ้าไม่ตกก็ไม่ได้สอบ เออ ครั้งแรกเดี๋ยวผมลงปุ๊บเนี่ย ผมจะไปสอบ เอ็น สาม ผมก็รับปริญญา
อืม
ก็บินกลับบ้าน กูไม่สอบกูรอรับปริญญา
ก็เลยไม่ได้สอบ
เออ มารอบสองไม่เป็นไรตัว เอ็น สาม เรียนนานแล้วพอ เอ็น สอง เลย ตก
ตก
ตก ไม่เป็นไร รอบหน้าได้อยู่ อ่ะ เอ็น สอง สอบอีกรอบนึง ตกอีก เออ สอบสองรอบตกมันสองรอบเลย รอบสามก็ เอ็น สอง ครับ สมัครไปแล้ว โควิดมา หลังจากนั้นแอดก็เลยแบบ ไม่สอบแล้ว กู เอ็น หนึ่ง เลย แต่ก็ไม่สมัครนะฮะ กลัว <laughs> จนเนี่ยครับ
เอ็นเอ็นหนึ่งมันยากเอ็นหนึ่งมันยากจริงนะเพื่อน
ยากจริง นี่แต่ไออันดี้ผ่านแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำหน้ามันได้มันผ่านแล้วครับ ส่วนแอดเคนี่มาถึงก็ เอ็น ห้า เลยปะ
ๆตอนเรียนจบมาก็มาสอบ เอ็น ห้า แล้วก็อีกปีหนึ่งก็สอบ
อืม
เอ็น สี่อ่ะ
เอ็นสี่
คือปกติอ่ะ เจ อาร์ พี ที มันจะสอบปีละสองรอบเดือนเจ็ดกับเดือนสิบสองสองรอบ
ใช่ครับ ใช่ ไม่รู้ทำไมมันไม่แบ่งครึ่งปีครึ่งปีนะ
ตอนมาถึง เออไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องเป็นเจ็ดกับสิบสองก็ไม่รู้
แบ่งแบบเจ็ดกับสิบสอง ไม่รู้นะฮะ
ไม่เข้าใจความคิดเหมือนกัน
สมัครก่อนสองเดือนนะครับ
เออ
<laughs>
คือแบบตอนตอนสอบเดือนถ้าสอบเดือนเจ็ดเสร็จปุ๊บอะผลออกประมาณเดือนเก้าใช่ไหมเดือนแปดเดือนเก้าแล้วก็ต้องสมัครสอบแหละ
ใช่ เออคือกูอ่านหนังสือรอแล้วอ่ะใช่คุณเลือกเลยว่า
นะสอบคือถ้าตกปุ๊บถ้าตกปุ๊บมึงอ่านหนังสือรอเลยรออีกรอบหนึ่งเลย
เออ ถูกต้องครับ
ตอนนี้เดี๋ยวไอเคเดือนหน้าก็จะสอบเป็นสองแล้ว
ใช่ ผ่านมาเป็นระดับนะฮะ อย่างสวยงาม ห้า สี่ สามสอง
ห้าสี่สามสองหนึ่งไม่มีการ
ส่วนอี แอด ก้านี่แม่งสามตก
โงกูโง่
สองตก กูไม่สอบแล้ว เป็นศูนย์ต่อไป
แต่ก้าวก็ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นตลอดจริงๆก้าวอยู่นี่มาสามสามปีกว่าสี่ปีแล้วถึงสี่อ่ะ
ก็ได้ใช้ครับ สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีพอดีเลย
เอ้ย กำลังจะสี่สี่กรกฎาคมก็คือลงคลิปเนี้ยก็สี่พอดีครับ
กำลังจะสี่ อ่า แล้วเป็นไงครับภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นกับการทำงานเป็นไง
ผมบอกเลยว่าตอนที่เรียนนะครับผม โรงเรียนส่วนใหญ่อะเขาจะมีเป้าหมายก็คืออยากให้นักเรียนไม่ได้พูดได้ ไม่ได้ทำงานกับคนญี่ปุ่นได้ แต่เป้าหมายของเขาอะคือนักเรียนสอบ เจ แอล พี ที ผ่าน เพราะงั้นเรียนจบโรงเรียนภาษามาเนี่ยไม่ได้แปลว่า
ตอนนี้คืออาจ อาจจะพูดอาจจะพูดไม่ได้ก็ได้
นักเรียนทุกคนจะพูดได้ ใช่ หรือคุณฟังญี่ปุ่นออก คุณอ่านคล่อง สิ่งที่คุณได้ก็คือคุณรู้วิธีทำข้อสอบไปเฉยครับ คุณจะรู้วิธีเดาคันจิ
อืม
คุณจะรู้วิธีว่าอ่าตรงนี้เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ คุณต้องใส่คำเชื่อมอย่างนี้ ซึ่งมันไม่จำเป็นขนาดนั้นน่ะในการทำงานนะฮะ
อืมอืมอืม
มินะ สองเล่ม <laughs> ของญี่ปุ่นเนี่ย คือบ้านเราสี่เล่มเนาะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมารวมกัน
อืมญี่ปุ่นมันเป็นแค่สองเล่ม
มีสองเล่ม ตอนเจอครั้งแรกเราตกใจมากแบบเขาถามว่าแอดเรียนมินะถึงเล่มไหนแล้ว โอ้ยสี่เล่มจบแล้วครับ สี่เล่ม มันมีแค่สอง
มึงเรียนของเก๋ไอ้ก้าว
เออมึงมั่วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบทำหน้าเหมือนแบบไม่เชื่อกูไม่เชื่อว่ามึงเรียนมินนะมึงกลับไปเรียนใหม่เลยแล้วมันก็ส่งแอดไปเรียนใหม่แบบ chapter สามสิบเจ็ด
ตอนเรียนทำยังไงให้แบบเก่งภาษาญี่ปุ่นต้องทำใบทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับคือแอดเนี่ยมาด้วยเงินที่บ้านเนาะยืมเขามาแล้วก็มาถึงปุ๊บก็ไม่มีตังค์ แอดเคก็เลยมาเลี้ยงแอดบ้างแต่แอดก็ยังตังค์ไม่พออยู่ดีแอดก็เลยต้องไปทำงานครับเพราะที่ญี่ปุ่นมีคติว่ามึงไม่ทำงานไม่มีข้าวกิน แอดก็ไปทำอยู่สองงานเพราะงานเดียวก็ยังไม่มีข้าวกินอยู่ดี
คือที่นี่ที่นี่มันจะได้มันจะได้ค่าแรงเป็นประมาณวันละไอชั่วโมงนะชั่วโมงละประมาณเกือบเกือบเกือบพันปะถึงไหม
ทำ ชั่วโมงครับ ขั้นต่ำเนี่ยมันจะแล้วแต่จังหวัด
ขั้นต่ำแปดร้อย แล้วแต่จังหวัด
ใช่ถ้าเกียวโตเนี่ยตอนที่แอดเริ่มทำปุ๊บมันสตาร์ทแปดร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
แล้วด้วยความโชคดีของแอดครับปีที่สองทำงานปุ๊บมันขึ้นมาแปดร้อยเก้าสิบ แล้วไอ้ร้านอาหารไทยที่แอดทำเนี่ยครับโหน่าจะดูกันอยู่เต็มเลยก็ ขั้นต่ำตลอดแปดเจ็ดห้าขึ้นแปดเก้าศูนย์กูก็แปดเก้าศูนย์เท่าเดิมไม่ไม่เคยขึ้นแบบ
ด่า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 ออกสื่อเลยตกไทยประมาณสองร้อยกว่าบาทนะชั่วโมงเลย
สองสี่สิบ
อืมสองร้อยกว่าบาท
ใช่ก็ได้เท่าแบบ ทำท็อปตอนนั้นแอดทำชั่วโมงละสี่สิบ ก็ <laughs> เหมือนทำท็อปวันหนึ่งครับ <laughs> หนึ่งชั่วโมงที่นี่แต่ก็อย่างว่าข้าวเขาแพง
อืมอืมอืม
<laughs> ข้าวมื้อละสามร้อยก็เออก็ได้อยู่อะทำงานชั่วโมงหนึ่งก็ได้ข้าวกินมื้อหนึ่ง
ถ้าเพื่อนๆจะมาเรียนก็แนะนำว่าให้แต่คือทำไบต์มันก็ดีอย่างทำไบต์มันได้ใช้มันมันทำให้เราเจอคนเยอะได้ใช้ภาษา
ใช่ใช่ต้องทำใบ ถูก เราก็จะเจออะไรแปลกๆเยอะ
อืม
จะโดนด่าเยอะถ้าใครอยากมาเรียนแล้วกลับประเทศเฉยๆครับถ้าตังถึงอ่ะจริงๆไม่ต้องทำใบก็ได้ อยู่ได้
อืม แต่ทำบ้างก็ทำทำบ้างก็ดีมั้ง
คุณค่อนข้างสบายเลยนะ ทำที่ชอบอ่ะอย่าไม่ต้องเลือกเงินใช่แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปทำงานต่อหรือคุณไม่มีเงินเนี่ยเออแอดว่าแนะนำว่าทำสองใบไปเลย
เออทำมันที่ชอบ
ซึ่งมันจะมีข้อจำกัดอยู่หนึ่งอาทิตย์ห้ามทำเกินยี่สิบแปดชั่วโมง แต่ร้อยวันพันปีอ่ะมันจะตรวจสองรอบก็คือปีละสองรอบไอ้ช่วงที่มันตรวจนะครับก็ลด แล้วช่วงไหนมันไม่ตรวจอ่ะก็ทำไปเลยแอคแม็ก ห้าสิบสองมั้ง
ครับผิดกฎหมายผิดกฎหมายเว้ย
เออ ผิดกฎหมายครับเนี่ยถ้าถ้าถ้าคนญี่ปุ่นเขาดูแล้วก็มาจับแอดแอดก็ซวยนะฮะแอดก็จะโดนภาษีรัวๆแบบ <laughs>
ผิดกฎหมาย เคก็อยากทำนะแต่ว่าผมทำไม่ได้เพราะว่ามันติดติดวีซ่า
โอเค วีซ่าใช่ต้องแอบทำจู
เพราะตอนนั้นเป็นวีซ่าวีซ่าทำงานวีซ่าทำงานมันทำไม่ได้เหมือนแบบจริงๆมันไม่ติดวีซ่าหรอกมันติดกับกฎของบริษัทว่าเขาไม่ให้ทำ
ๆบริษัทแอดก็ไม่ได้ทำครับแต่ว่าพอโควิดลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีการแบบจุๆ ถ้าจะทำก็ทำได้นะ
แอบแอบไปทำ
เออแบบถ้าใครอยากไปทำก็ทำได้นะรู้ว่าอยู่ยากอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับผมเพราะว่าเงินเดือนโดนตัดกันนี่ออกสื่อเรียบร้อยสักพักบริษัทแอดก็โดนปิดนะ
ไอ้กาแม่งโดนจับไม่มีละมาซูนิเคเคงเหลือเคคนเดียว
<laughs> คุมหัว <laughs> shimaguni เค ไม่เข่งแล้ว
เองแล้วไอ้ก้าวมันไปแล้ว
แอดเคว่าตัวเองเนี่ยภาษาญี่ปุ่นดีขึ้นประมาณปีเท่าไหร่ครับ
ก็
ที่เริ่มรู้สึกว่าอ๋อกูพูดได้แล้ว
คือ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 เคเป็นคนขี้เกียจอะแบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบจริงจังกับการเรียนคือไม่ท่องแบบว่าสมัยก่อนคือไม่ค่อยสนใจก็เรียนเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งมาจริงเพิ่งมาดีจริงๆเมื่อประมาณปีคิดว่าประมาณปีที่สามนี่เองนะแบบว่าแบบดีขึ้นแบบคุยรู้เรื่อง meeting ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในระดับที่แบบคุยสื่อสารได้แล้วอะ
มัน เอ็น สองน่าจะผ่าน
อืม
เอ็น สองมันน่าจะผ่าน
ไม่ไม่น่าผ่าน เราไม่ได้เริ่มอ่านเลยพอเลย เอ็น สอง ขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่สอนมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตเท่าไหร่อะ
ไม่ได้ใช้ครับ มันจะเป็นแนวแบบภาษาวิทยานิพนธ์
มันเป็นแนวแบบเออภาษาวรรณกรรมเขียนยังไงให้แบบมันดูหรูฮารุฮาราอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ไม่ได้ใช้ เพราะเมลคนญี่ปุ่นจริงๆมันก็ค่อนข้าง
อืม
basic เนาะ
ก็
คือมันจะใช้แค่ตัวภาษาสุภาพอะครับผม ที่แบบพวกโกไซมัส อิตาชิมัส
เออก็แค่แค่ประมาณนั้นอ่ะไม่แบบไม่ได้ไม่ได้มากกว่า
โด อิคากะเดโชกะ ใช่ครับ
คือไม่ได้แบบโอ้โหโคตรโคตรเทเนแบบมีแสงขึ้นที่ใต้ตีนอะไรเงี้ยไม่ใช่
แต่ ไม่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 ขนาดนั้นครับยิ่งเวลามันคุยกันภายในบริษัทนะฮะ
อืม
มันแบบ
โคตรเฮีย
โคเรชิไตเดสโดโอโมยมัสกะจบกูอยากทำอย่างนี้อ่ะ
เออแบบ
คิดว่าไงครับ
โดยสรุปแล้วนะคิดว่าภาษาแบบว่าค่อนข้างจำเป็นมากๆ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 ยิ่งเฉพาะแบบบริษัทไอเก้าอย่างเงี้ยที่เรียกว่าอย่างไร
อืมอืมอืม กระจาด
คือแบบบริษัทมันญี่ปุ่นจ๋ามันจะไม่ใช่บริษัทแบบที่เคทำอยู่เป็น
local ใช่ครับ
global บ้างบอกเป็น global แต่ก็ไม่ใช่ global อะไรเงี้ย
คือแอดทำนะฮะ อยู่มาสองปี รู้จักคนพูดอังกฤษได้ไม่ถึงห้าคนทางบริษัทโอเคครับผมสรุป
อืม อืม
ก็แอดก้าก็เห็นด้วยกับแอดเคนะครับ ที่บอกว่า ภาษาญี่ปุ่นจำเป็นมากสำหรับการมาทำงานที่นี่ แต่อยากจะย้ำนิดนึงว่ามันต้องขึ้นอยู่กับงานด้วยแหละ แล้วก็บริษัทด้วย
อืม
ถ้าอย่างโตกงโตเกียวเนี่ย ถ้างานคุณมัน global จริง ไม่ต่อ อย่างบริษัทแอดเคหรือบริษัทแอดเก้าที่แบบกู global แต่กูพูดอังกฤษไม่ได้เนี่ย
แต่ก็มีคนต่างชาติที่ค่อนข้างเยอะนะที่เขาทำงานอยู่ในบริษัทพวก global company
ใช่ global ที่แท้จริง
เขาก็ใช้แต่ภาษาอังกฤษไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้ แต่ว่าแต่ว่าเท่าที่ได้ยินมาก็คือเขาก็จะยังจะยังแบบว่าแบบ
ใช่
recommend ให้อยู่ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ดี
อืม
เพราะว่าถ้ายังอยู่ในประเทศนี้ภาษาญี่ปุ่นมันจะเป็น
คือมันจะคุยได้แค่แบบลูกค้าต่างชาติครับ
ทุกอย่าง
แต่พอมาลูกค้าในประเทศเนี่ย สุดท้ายไงมันก็ต้องมาจบที่ญี่ปุ่น
อืมแต่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเคอะทำงานแค่ลูกค้าต่างชาติหมายถึงว่าต่างชาติของญี่ปุ่นนะก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานกู้ไทยบังกลาเทศอะไรเงี้ยก็ใช้อังกฤษหมดเลยแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในบริษัทเท่านั้นแม่งตูม
ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว
ตูม แต่ทุกอย่างแม่ง
สึนามิ
ทุกอย่างไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ จะเอกสงเอกสารอะไรก็ไม่มีความปราณีให้พวกต่างด้าวอย่างพวกแอร์ทั้งนั้นนะครับ ไม่มีเอกสารอังกฤษแม้แต่ใบเดียว
อย่างพวก ถ้าเป็นพวก ถ้าเป็นพวกไก่ก็จะประมาณนั้นแหละ <laughs> ต้องใช้ชีวิตแบบอดทน
เราเป็นไก่จิ้น ไก่จิ้นจอกก๊อกป๊อกป๊อกป๊อกตอกนะฮะ
ถ้าถ้าถ้าแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆแบบไม่พร้อมที่จะจะเรียนภาษาอย่างเงี้ย ไปประเทศอื่น
อืม
ประเทศนี้ประเทศนี้เหมาะแก่การมาเที่ยว
แนะนำ
<laughs> อย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ เป็นประเทศที่เที่ยวแล้วมีความสุขครับ เหมาะที่แบบเต
ใช่
เตแล้วมีความสุข
แต่ว่า
ดีต่อใจ แต่ทำงานแล้วแบบ นะฮะ
อ่ะ
ก็สำหรับ อี พี หนึ่งของเราก็จบกันไปเนาะ
สรุปไหมปิดคลิป
ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ถ้าอยากฟังเรื่องอะไรต่อเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับ e series นี้
request request ก็มา
request ได้ด้านล่างนะครับผมกด
คอมเมนต์อะไร
like again and again and again ไปดูอีพี
ไลค์แชร์ติดตาม follow จริงๆอ่ะอ๋อ
อื่นด้วยก็ได้นะ
vlog เราก็ยังไม่เลิกทำนะแต่ว่าอาจจะลดลงไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ เจอ แอด เค ไม่ได้ <laughs> ก็เลยมานั่งทำคุยกันอย่างนี้เอาแทนนะครับ นี่ แอด เค จะกลับไทยอีกแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็รอเจอ แอด เค ได้
งั้นก็วันนี้เราก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ไป
สวัสดีครับ เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
โจ